You're my sunrise, you're my sunset, you're my first thought and my last breath. All I'll ever need. You're my sunrise, you're my sunset, you're my first thought and my last breath. All I'll ever need. Stay here with me. Promise me that you will never leave. Lay next to me. Never wake me up from this dream.
ยิ้มสวัสดีครับหน่อยนะ
Stay here with
สวัสดีครับ
<laughs> ดีใจไหมครับ
ดีใจไป
ชอบเที่ยวไหมครับ
ชอบครับ
ไม่มีคนเลย เงียบมาก แม่ดื้อก็ยังว่า เอ๊ะ ทำไมปกติเขาจะพาลูกเที่ยวกัน หรือว่าแม่ดื้อมาช้าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าวีคเอนด์มันก็น่าจะคนเยอะนะ อันนี้อ่านว่าอะไรนะ สุมนมาน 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 อันนี้อ่านว่าอะไร ชงสมศรีเหรอ ใครรู้อ่านให้แม่ดื้อดูหน่อยนะ เออดีใจอ่ะ ภาพวาดของศิลปินไทยได้มาอยู่ที่เดนมาร์กนะคะ กรุงโคเปนเฮเกน ที่โรงแรมสแกนดิกค่ะ อืมสวย ตอนแรกมองว่าไม่สวยนะ แต่พอเจอภาษาไทยแล้วรู้สึกว่าสวยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวเดนมาร์กกันนะคะ เพราะว่าพี่ดื้อหยุดเรียนอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ดอกไม้พี่ดื้อบานแล้วค่ะ ก็เลยบอกให้มาดูดอกไม้กัน ฝนตกนะคะ ทานตะวันสู้ชีวิตมากๆเลยค่ะ แต่ชีวิตสู้กลับนะคะ ฝนลม ไปแม่ดื้อต้องไปแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขึ้นเรือนะคะ ไปขึ้นเครื่องบินที่มอลเดค่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัส พี่ดื้อหยุดเรียนมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะคะ แต่ว่าพี่ยิ้มกับแม่ดื้อทำงาน ก็เลยต้องรอช่วงวีคเอนด์ค่ะ ไปเดินทางกันค่ะ
Hey, I love talking on the phone. But hey, I just can't wait to have you home. Oh, I'm alright for now, but I need you around.
Hey, we both know that this is right. So hey, why should we wait another night? Oh, I'm alright for now, but I need you around. I'm gonna love you till the end of time, because a love like ours is hard to find. Oh, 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 oh. I'm gonna love you till the end of time, because a love like ours is hard to find. Yeah, a love like ours is hard to find. Hey, I love talking on the phone. But hey, I just can't wait to have you home. Oh, I'm alright for now, but I need you around.
หมวกพี่ดีเก่าแล้วนะอเล็กซานเดอร์เดี๋ยวมาหาแม่สิแม่จะถ่ายหมวกหนูทำไมหมวกหนูมันสีซีดอย่างนั้น น่ะ
Vært på sløyd i skolen òg.
สีมันเก่าแล้วเดี๋ยวแม่เจออันใหม่จะซื้อให้ ใหม่
Jeg sa jo vi har vært på sløyd.
อะไรคือเฉลยแม่ไม่รู้จัก
Snekre.
อ๋อ
Sag og
อ๋อการงานพื้นฐานอาชีพที่โรงเรียนนะคะพี่ดื้อบอกว่าพี่ดื้อไปทำวันนั้นที่โรงเรียนเรียนวิชาทำงานนะคะหมวกเขาเลยเปื้อนแต่เขาไม่เข้าใจแม่ดื้อว่าสีซีดเขาคงคิดว่าหมวกเปื้อนค่ะไปเข้าไปเช็คอินกันนะคะ
planke.
แม่ดื้อเข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะ ไม่มีคนเลย เงียบมาก แม่ดื้อก็ยังว่า เอ๊ะ ทำไมปกติเขาจะพาลูกเที่ยวกัน หรือว่าแม่ดื้อมาช้าก็ไม่รู้นะ แต่ว่า weekend มันก็น่าจะคนเยอะนะ ไม่มีคนจริงๆค่ะ เดี๋ยว จะกลับก็ไงนะ สวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่มีคนเลยอ่ะ พี่เอ็มสวัสดีครับหน่อยนะ
สวัสดีครับ
<laughs> ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
ชอบเที่ยวไหมครับ
Ferdig.
ชอบครับ
<laughs>
Alt ครับ
Ja.
พี่ดื้อ
Ja, ชอบครับ สนุกครับ บ๊ายบายครับ
เอายังไม่ได้นั่นเลย
Finner internettet.
อเล็กซานเดอร์
Finner internett.
แม่ถามดีๆ ชอบไหม
ชอบครับ
ดีใจไหมเนี่ยจะได้ไป
Finner du internett?
ดี
เที่ยวเนี่ย
ดีใจครับ
อืม ตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่สนามบินนะ ไม่มีคนเลยค่ะ มีตรงนู้นอยู่โต๊ะหนึ่ง ตรงมุมนู้นนะ
Det er ikke så vanskelig å finne internett når det står stor skrift med airport.
นอกนั้นไม่มีใครเลยค่ะ
Så fri, get free, sant?
เออ ลืมอวด ไม่ได้ซื้อลิปสติกมาจากเมืองไทยนะ จากเซเว่น ใช้ดีนะ เห็นน้องคนหนึ่งที่เนี่ยค่ะ น้องจิตเขาใช้ แม่ดื้อก็เลยซื้อมามั่งพกง่ายด้วย ใครไปเมืองไทยอย่าลืมซื้อมานะ ห่อเดียวก็อยู่ทั้งปีค่ะ เพราะแม่ดื้อไม่แต่งหน้าเนาะ นานๆทาทีค่ะ พี่ยิ้มสตาร์ท เอ่อ วันหยุดแล้วนะ พี่ดื้อ เอาหนูกินหมดแล้วเหรอ แม่ยังไม่ทันถ่ายเลย อ๋อ ยังไม่หมดยังเหลืออีกอันนึง ไหนออกมาให้แม่ดูสิหนูกินอะไร เมื่อกี้แม่ไม่ได้ดูเลย พี่ยิ้มกับพี่ดื้อหิวข้าวเที่ยงกันนะคะ ส่วนแม่ดื้อเนี่ยยังไม่หิว เดี๋ยวรอไปกินที่ออสโลอ่ะ อ่า น่ากินนะเนี่ย อร่อยไหมครับ
ครับ
หนูชอบไหมอะลูก ตอนนี้คนเยอะแล้วค่ะ เต็มสนามบินเลย เขาก็พาลูกไปเที่ยวกันเนาะ มีแต่ผู้ปกครองแล้วก็มากับเด็กๆเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะได้ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เครื่องบินมาละ จอดอยู่ข้างหลังกระจกนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แดดออกเฉยเลยค่ะ อเล็กซานเดอร์ถ่ายข้างนอกแม่หน่อยสิ <coughs> หนูนั่งตรงหน้าต่าง เดี๋ยวเลนแม่ไปชนกระจกนะ อ่ะ พอละ ขอบคุณครับ
I got a ticket in my hand to you. Canceling all my plans for you. Don't know where we're going, what we're gonna do. Got a ticket in my hand to you. I'm thinking maybe we got something. Maybe we got something. Maybe we got something good.
แม่ดื้อแบ่งเป๊ปซี่จากพี่ดื้อนะคะ เพราะว่าแม่ดื้อเอาเบียร์ให้พี่ยิ้ม เบียร์นี้มันไม่มีขายที่ที่ที่ร้านที่บ้านแม่ดื้อนะ ขึ้นเครื่องบินถึงจะมีค่ะ ก็เลยเอาให้พี่ยิ้มนะ มาสโกลเลยนะกูเฟ่เด้ออะไรสักอย่างกูเฟ่เด้อ
So I'm playing all my cards for you. And I'm shooting for the stars and you. You're already in my heart, so what do I got to lose? I'm playing all my cards for you. Yeah, I'm thinking.
ซื้อลิปสติกสักแท่งก่อนนะคะ ตอนนี้มาถึงออสโลแล้วค่ะ แม่ดื้อต้องมาต่อเครื่องที่ออสโลนะคะ ไปเดนมาร์ก เดี๋ยวดูลิปสติกสักแท่งนะ ได้มาแล้วค่ะหนึ่งอัน เบอร์อะไรนะ เบอร์สี่สามสี่ ไป นี่แหละที่อยากได้ นอกนั้นไม่มีอะไรอยากได้แล้วค่ะ ของแม่ดื้อเสร็จแล้วทีนี้ตาพี่ยิ้มนะ พี่ยิ้มเดินดูไม่รู้ว่าอยากได้อะไรหรือเปล่านะ แม่ดื้อชอบไฟตรงนี้สวย ห้อยลงมายาวๆเดี๋ยวพอใจหนูกินน้ำดีแล้วมันอ้วน
Istedenfor.
Ja, bord.
มาก่อนเพื่อนเลยนะพี่ดื้อ แม่ดื้อไปเอาอาหารมากินนะคะ มีอาหารเยอะนะ มีสปาเกตตี้ มีซุป มีสลัด มีหลายอย่างอยู่ แต่แม่ดื้อเอา เอ่อ ฮอทดอกมากินนะคะ แล้วก็สลัด แล้วก็ฟังเพลงพี่เบิร์ด กินน้ำมา รอเวลาต่อเครื่องไป เอ่อ โคเปนเฮเกนนะคะ ถ้ามีส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวแม่ดื้อจะปลื้มมากเลยนะตอนเนี้ย เดี๋ยวพี่ยิ้มซื้อตั๋วรถไฟนะคะ อันนี้มีรถไฟไปสวีเดนด้วยนะคะเนี่ย นั่งรถไฟไปสวีเดนได้ อันตู้สีแดงอันนี้ก็อยู่ในเดนมาร์กนะคะ แหม ปล่อยมือด้วยนะ ปล่อยมือด้วยนะหมู <laughs> ไปค่ะ ไปขึ้นรถกัน เราจะไปขึ้นเมโทรกันนะคะ เราพักกันที่โรงแรมสแกนดิกนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแม่ดื้อถ่ายให้ดูอีกทีนึงเนาะ เพราะว่ามันมืดแล้วอะ อ้าว ประตูเขาทำไมเปิดไว้อย่างเงี้ย
Dobbel dør.
อ๋อ มีประตูสองประตู เออ ตลกดี
Det var den gamle, men uh, nye her.
เออ อ่ะเปิดไฟหน่อยครับ ให้แม่ถ่ายหน่อย อันนี้เตียงพี่ดื้อ
Først og fremst så lukter
แล้วก็มีระเบียงด้วย เอ้ยเราหับบักคงเนาะกูได้ยัน
Og
แล้วก็นี้เตียงใหญ่นะคะ
garderobe, walk-in.
อ่ะโอ้มี walk-in closet ด้วยนะคะ มีเซฟ มีกาแฟมี
Nei, slutt å skru det av.
ตู้เย็น มีเตารีด มี
Ja, da er det sånn.
ที่เป่าผม ไดร์เป่าผมนะคะ
Ja.
เดี๋ยวระเบียงค่อยดูพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เดี๋ยวดูในห้องก่อนค่ะ เอ้า ทำอะไรกันพ่อกับลูก มันมืดแล้ว
Jeg må finne lyset.
ฮาโพลิส
Ja, jeg prøver å finne.
Uppe der kanskje? Der på veggen?
Nei, aircondition.
อ๋อแล้วไฟอยู่ไหน เออ เปิดมันทุกไฟ <laughs> อืม
Ja.
Sånn.
Jeg ikke bare se,
ค่ะ อันนี้เตียงพี่ดื้อนะคะ แล้วก็อันนี้เตียงแม่ดื้อ
for utsikt rett mot tivoli, jo. Se på, bare se, sånn.
Ja, nå må,
หาว่าจะดูพรุ่ง
må, må du slippe å ta guttene dine.
นี้ <laughs> ตรงข้ามก็เป็นทีโวลีนะคะ ทีโวลีนี่เป็นสวนสนุกนะ ถ้าบ้านเราก็ประมาณดรีมเวิลด์ถ่ายยากจังเลย แม่ดื้อไม่อยากเปิดประตูมันหนาวนะคะนู่นค่ะอยู่ข้างนอกนั่นนะเดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปใช้เนาะ แล้วห้องนี้ห้องอะไร อ๋อเขาแบ่งส่วนดีจังห้องอาบน้ำอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ มี rain shower ด้วยอยู่บนหลังคานะคะ อยู่บนอะไรอะเพดาน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องสุขานะคะ ประตูก็เป็นสไลด์
Three, fire, fire, fire.
ดีอ่ะ <laughs> แม่ดื้อตาแดงเลยไม่ได้หยอดตานะ แม่ดื้อชอบห้องนี้มากเลยค่ะเนี่ย ห้องที่แบบว่าเปิดประตูมาแล้วแบบเป็นเหมือน walk in closet เล็กๆนะฮะ ขูดกับโต๊ะไม่ได้ย้ายของเขาออกเดี๋ยวย้ายออกหน่อยนึง เวลาเปิดแล้วไปชนเดี๋ยวกระจกเขาแตกพอดีนะ ไม่ต้องตกใจนะแม่ดื้อเอาเอาแจ็คเก็ตมาตัวเดียวนะ แต่ว่าเอ่อของยี่ห้อนี้เขาจะมีเป็นสองชั้นนะ พอดีแม่ดื้ออยู่ในสนามบินแล้วแม่ดื้อร้อนนะ เพราะว่าแม่ดื้อใส่เสื้อเสื้อขนแกะค่ะ เสื้อแบบเนี้ย เนี่ยวันนี้ที่แม่ดื้อใส่มา แม่ดื้อถอดถอดชั้นในอันนี้ออกนะคะ เพราะว่าแม่ดื้อร้อนนะคะ ก็เลยใส่แต่อันนี้เพราะอันนี้มันกันฝนได้ อันนี้เป็นเสื้อพี่ดื้อ อันนี้เสื้อพี่ยิ้ม แล้วก็ที่วางเสื้อผ้า อันนี้จะเป็นเสื้อแบบพี่ผสมขนแกะหมดเลยนะคะแม่ดื้อกลัวหนาวเนาะ เพราะว่าอากาศเย็นเนี่ยเอามาหลายตัวเลย วันนี้ก็ใส่ตัวนี้มาเพราะว่าฝนตกตลอดเลยนะคะเนี่ย ก็เลยเอาตัวนี้ใส่มา เพราะว่ามันหนาวนะ ชอบ ชอบตรงนี้ แล้วก็มีกาต้มน้ำร้อนด้วย เผื่ออยากกินมาม่าก็ได้นะเนี่ย ซื้อมาม่าที่ร้านเอเชียมาเนาะ
Nei.
ยังไม่ได้ดูตู้เย็นเลย ตู้เย็นน้อย พี่ดื้อเอาเบียร์มามาแช่แล้วค่ะ เบียร์ที่แม่ดื้อเอามาจากที่เครื่องบินนะบนเครื่อง และอีป้าของชอบเขาแหละ ดีชอบค่ะชอบ ต่อไปถ้ามาที่ ที่เอ่อโคเปนเฮเกนจะมาพักที่นี่นะคะ ไม่เปลี่ยนโรงแรมละ ถูกใจโรงแรมนี้กว่าเพื่อนแล้วค่ะ แม่ดื้อกำลังจะจะมานอนมาเห็นรูปภาพที่นี่ค่ะ สมศรีใช่ไหมแม่ดื้อดูผิดไหม ภาษาไทยเนาะ
Råd.
สมศรี
Ja.
แล้วก็อันนี้วันนี้
Nei.
วันอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกนะคะ
Kan jeg.
หนึ่งเก้าพิมพ์จะไปดื่มข้างนอกค่ะเดี๋ยวพี่พิมพ์พิมพ์จะไปดื่มนะคะแม่ดื้อกับพี่พี่ดื้อไม่ออกไปแล้ว เพราะว่าโอเคกันแล้วนะคะ เออ
Og det slutter ikke.
อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย สุมนมาน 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 อันนี้อ่านว่าอะไร ชงสมศรีเหรอ ใครรู้อ่านให้แม่ดื้อดูหน่อยนะ เออดีใจอ่ะ ภาพวาดของศิลปินไทยได้มาอยู่ที่เดนมาร์กนะคะ กรุงโคเปนเฮเกน ที่โรงแรมสแกนดิกค่ะ อืมสวย ตอนแรกมองว่าไม่สวยนะ แต่พอเจอภาษาไทยแล้วรู้สึกว่าสวยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ